สวัสดีค่ะ วันนี้อีแหล่แซ่บนัวจะพามาทำเมนูหมูอบนะคะ วิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ มีแค่เกลือกับ นี่ค่ะ โรสแมรี่ก็อร่อยได้แล้วนะคะ มาชมกันเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาทาเกลือนะคะ ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ หมูเขาก็จะมีผ่ามาเป็นแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่เกลือเลยค่ะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มนะคะ โอเค ทาเกลือให้รอบๆ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ โอเค แล้วก็จะมาใส่นี่นะคะ โรสแมรี่ค่ะ กลิ่นจะได้หอมๆนะคะ โอเค เตรียมเข้าเตาอบได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เข้าเตาอบได้เลยค่ะ อันนี้ระดับไฟนะคะ เราก็จะอยู่ที่ 200 นะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ โอเค 30 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ หน้าตาหมูอบก็เป็นแบบนี้ โอเค ต่ออีก 30 นาทีนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาลดระดับไฟค่ะ อยู่ที่ประมาณ 160 โอเค 30 นาทีนะคะ ครั้งที่2 โอเคค่ะ โอเคค่ะ นี่ อบไป 1 ชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ แล้วที่นี่ก็อีก 30 นาทีนะคะ โอเค อบต่ออีก 30 นาทีนะคะ ไฟยังอยู่ระดับเดิมนะจ๊ะเนาะ โอเค โอเค ครั้งที่3 โอ้ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ โอเคนะคะ ต่ออีก 30 นาทีนะคะ เป็น 2 ชั่วโมงนะคะ เหลืองกรอบแล้วค่ะ โอเคจ้า ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหน้าตาหมูอบกันเลยจ้า โอ้ เหลืองกรอบ โอเค ว้าว เหลืองกรอบน่ากินมากเลยนะคะ เนอะ ไม่ได้ใส่น้ำมัน แต่ว่าน้ำมันออกมาเยอะมากเลยค่ะ นี่ กรอบมากเลยนะคะ ฟังเสียงก็รู้ว่าอร่อยนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ใส่แค่เกลือกับ นี่ โรสแมรี่ เพื่อดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์นะคะ ใช้เวลารวมๆทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะคะ ครั้งละ 30 นาที โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอตัวไปกินหมูอบก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า โอเคจ้า เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูนะคะ นี่ น่ากินมากเลยค่ะ เนื้อข้างในก็ สุก นี่ค่ะ เนื้อร่อนออกมาเลยนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่าอร่อยไหม ว่ากรอบไหม เค็มไหม เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันเลยค่ะ กรอบอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติพอดีค่ะ ไม่เค็มค่ะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ หมูอบ หรือว่าหมูกรอบ กรอบนุ่มมากเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในเหมือนทุเรียนเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณจ้า สักชิ้นไหมคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ